ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่แก้วโป่งข่ามไทยควอทรายการที่มีแต่เรื่องของแก้วโป่งข่าม EP นี้มาพบกับเรื่องที่รายการเป็นมือหนึ่งของประเทศไทยก็คือเรื่องของแก้วโป่งข่ามมีผู้ชมรายการให้รายการหาแก้วโป่งข่ามเถินแท้ให้ รายการก็คงต้องถามลัคนา งาน อาชีพ หรือสิ่งที่ท่านถนัดว่าท่านถนัดด้านใดทำงานอะไร เมื่อคำนวณทราบลัคนาทราบงาน การใช้แก้วของท่านแล้ว รายการจะประสานกับชาวบ้านที่ขุดแก้ว ให้หาแก้วที่ตรงกับท่าน แล้วท่านก็ไปติดต่อซื้อขายกันเอาเอง ถ้าท่านต้องการทำเครื่องประดับเมื่อท่านซื้อแก้วแล้ว ก็สามารถฝากให้ชาวบ้านส่งไปทำเครื่องเงินตามที่ท่านสั่ง เขาก็จะส่งไปทำที่ถนนวัวลาย รอบคูเมืองเชียงใหม่นั่นแหละ แหล่งช่างเครื่องเงินล้านนาถนนคนเดินวัดศรีสุพรรณ ที่ทำเอฟนี้ขึ้นมาเพราะท่านผู้ติดต่อเข้ามาไปซื้อแก้วที่อื่นมา เอาเข้ามาสอบถาม ตอบให้ท่านได้นะ แต่จะให้ระบุชี้ชัดว่าเป็นแก้วปลอม ไม่ใช่แก้วโป่งขาม ไม่ใช่แก้วเถินแท้ คงไม่ได้ เพราะอาจเป็นคดีความทางอาญาได้ และรายการไม่รู้จักไม่ได้เป็นศัตรูกับร้านค้าเหล่านั้น แม้ว่าเขาขายแก้วปลอม แก้วที่ไม่ใช่มาจากเถินก็ไม่ควรไปตอบเพื่อสร้างศัตรู ใครที่บังอาจบอกแก้วรายการไม่เถินแท้ รอหมายศาลไปที่บ้านท่านเลยนะครับนะฮะ ท่านผู้ชมรายนี้ไปซื้อแก้วที่อื่นมา มันไม่ใช่แก้วเถิน มาถามก็ต้องบอกว่ารายการจะไม่แนะนำให้ผู้ชมรายการเล่นหาแก้วแบบนี้ คือมันไม่ใช่แก้วโป่งขาม ร้านขายแก้วเขาก็ย่อมบอกท่านว่าแก้วเขาเป็นแก้วโป่งขามแท้ ไม่งั้นเขาจะขายได้เหรอ ขายไม่ได้ การที่เขาหลอกท่านน่ะไม่แปลกหรอก แต่แปลกตรงที่ท่านไปเชื่อที่เขาหลอกนี่สิ งานหยาบละท่าน ที่รู้ว่าไม่ใช่แก้วเถินแท้แล้ว ยังอยากจะไปซื้ออันนี้เราก็ไม่ว่ากัน มีผู้ชมส่งร้านส่งภาพเข้ามาถามว่าที่จังหวัดน่านมีร้านขายเขาว่าเขาขุดแก้วเนี้ยได้ที่จังหวัดน่านใช่แก้วโป่งขาม แท้ไหมตอบได้เลยว่ามันไม่ใช่แก้วโป่งขาม ตอบชัดเจนได้เนื่องจากว่าแก้วโป่งขาม ใช้เรียกแก้วเฉพาะจากที่เถินลำปางเท่านั้น อันเนี้ยใครก็ทราบตอบง่าย ฉะนั้นที่ท่านถามว่าแก้วจากน่านใช่แก้วโป่งขามแท้หรือไม่ ต้องตอบว่าไม่ใช่แก้วโป่งขาม เพราะว่าแก้วโป่งขามนั้นต้องเฉพาะที่เถิน แต่ที่น่าแปลกคือผู้ชมที่เอาเข้ามาถาม เมื่อรายการตอบไปว่ามันไม่ใช่แก้วโป่งขาม แต่เขาซื้อมาแล้วอ่ะ อยากให้รายการตอบว่ามันแท้เป็นแก้วโป่งขามแท้ รายการตอบให้ไม่ได้จริงๆ เมื่อท่านไม่พอใจก็แล้วแต่ท่านตามลำบากท่านเลย ท่านยังบอกว่าคิดว่าน่าจะแท้นะ เลยลองซื้อมา เอ้า จินตนาการเกินคำบรรยายก็แล้วแต่ร้านที่ขายแก้วโป่งขาม ที่มาบอกท่านว่าแก้วที่รายการแนะนำไม่ใช่แก้วโป่งขามแท้จากเถิน เป็นแก้วพม่า บราบราแลนบราบอจริงๆ ท่านคิดตามนะ รายการไม่ใช่ร้านขายแก้ว แต่รายการทำเพื่อแนะนำว่าแก้วที่แท้ทรูนั้นเป็นแบบไหน หนังสือรายการก็จัดพิมพ์ มีภาพมีรายละเอียดเทียบให้ชม รายการจะแนะนำให้ท่านเล่นแก้วพม่ารามันเพื่ออะไร พม่าไม่ได้เอาเงินมาซื้อรายการนะครับนะฮะไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ คนขายร้านขายแก้วนี่แหละ ที่เอาแก้วปลอม เอาแก้วที่อื่นมาหลอกขายให้ รายการตั้งแต่เด็ก รายการก็เชื่อโง่ไปซื้อมา โดนหลอกมาเกือบ 30 ปี โกรธไง ขายแก้วปลอมก็บอกว่าไม่ใช่โป่งข่ามบอกแก้วปลอมเนี่ยมันจะตายหรือไง ซื้อมาเต็มบ้านก็เพราะความไม่รู้แบบที่ท่านซื้อโดยไม่รู้นี่แหละ แต่ต่อมาเมื่อรายการเป็นหัวหน้าส่วนราชการทางภาคเหนือ ก็เจอแก้วโป่งข่ามเถินแท้ จึงเข้าใจความแตกต่าง รายการก็ไม่ใช่คนเถิน ไม่ได้อวยว่าแก้วโป่งข่ามแท้ต้องที่เถิน ต้องเถินเท่านั้นไม่ใช่ เอาตามประวัติของจริงจากพื้นที่ ประวัติแท้ๆเนี่ยไม่มีที่จังหวัดอื่นนะ ไม่มีที่อื่นขายแก้วโป่งข่ามกันมาตั้งแต่ครั้งอดีต กระทั่งจวบจนรายการนำความรู้เรื่องแก้วโป่งข่ามที่แท้จังหวัดอื่นเห็นว่ามีควอทซ์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดเลยเอามาขายมั่ง เอามาใช้คำว่าแก้วโป่งข่ามไม่ได้ เพราะมันไม่ได้เป็นไปตามประวัติศาสตร์ ส้มบางมดไปปลูกที่บางบาน มันก็ไม่ใช่ส้มบางมด แร่ทองบางสะพานไปขุดได้ที่เหมืองทองคำที่อเมริกา มันก็ย่อมไม่ใช่ทองคำบางสะพาน อย่าเอามาปนกันมั่ว โดยเฉพาะแก้วพม่า แก้วบราซิล แก้วจีนเนี่ยมีความแตกต่างกัน ท่านใดที่จะมาพูดว่า อันนี้เถิน อันนั้นพม่า คนคนนั้นต้องตอบความแตกต่างของแก้วในสถานที่ต่างๆ จำแนกให้ท่านฟังให้ได้ ท่านผู้ชมลองถามคนขี้โม้คนหลอกขาย ฟังดูไม่ยากหรอกท่าน ท่านลองให้เขาแยกความแตกต่างของแก้วจากประเทศต่างๆ ให้ท่านฟังว่าแตกต่างกันอย่างไร ตรงไหน ท่านฟังเขาอธิบาย รายการเชื่อว่าเขามั่วตอบให้ท่านไม่ได้ รายการบอกได้ไหม เอ้า ได้สิ ก็เล่นแก้วมา 30 กว่าปี พี่ชายของผู้จัดเนี่ยบินไปซื้อแก้วจากที่ประเทศต่างๆ ทั่วโลก เม็กซิโก ออสเตรเลีย เต็มบ้านเลย สี น้ำ เนื้อของแก้วเนี่ยต่างกันชัด แต่ไม่เฉลยนะ เดี๋ยวคนขี้โม้คนหลอกขายจำเอาไปหลอกท่าน ร้านที่ขายแก้วเพื่อกำไร มันคือธุรกิจหลอกท่านได้ถ้าเขาก็หลอก เพราะท่านไม่รู้หรอก เหมือนที่รายการเคยไม่รู้มาก่อน อย่าเพิ่งไปเชื่อเขา จนกว่าจะได้ฟังเขาอธิบาย ด้วยหูท่านเอง แล้วคิดว่ามันมั่ว ส่วนใหญ่มั่ว ไอ้นิยายเรื่องบ่อนั้นบ่อนี้ ถามเรื่องแก้วไปตอบเรื่องบ่อ ข้ามไปเลย อย่าไปฟัง มันไม่ใช่สาระ เหมือนปลาสลิดบางบ่อมาแล้วจ้า ตกลงปลาสลิดบางบ่อหรือว่าปลาสลิดทุกบ่อ รสชาติความอร่อยเท่านั้น คนที่เคยทานจะรู้เข้าใจตรงกันนะ โปรดกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้เราพูดคุยกับรายการได้ที่ Line CNX 100 Facebook แก้วโป่งขามแก้วโป่งขาม ท่านที่ชื่นชอบแก้วโป่งขามรายการที่จัดพิมพ์หนังสือแก้วโป่งขามเปลี่ยนชีวิต สามารถหาซื้อได้สู่หนังสือชั้นนำทั่วประเทศสำหรับ EP นี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ